สวัสดีครับทุกคน ผม LOG-Q วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางข้ามเวลา ไปยังดินแดนแห่งทะเลทรายที่ร้อนระอุ ดินแดนที่ซ่อนเร้นมหานครโบราณอันน่าทึ่ง ซึ่งถูกสลักขึ้นจากหินทั้งเมือง และรอคอยให้เรามาไขปริศนา นั่นคือเมืองเพตราประเทศจอร์แดน คุณเคยเห็นภาพของวิหารโบราณ ที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงลงไปในหน้าผาหินสีชมพูไหมครับ มันไม่ใช่แค่ซากปรักหักพังธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ปริศนา และความลับที่รอคอยการเปิดเผย ใครคือผู้สร้างเมืองที่ซ่อนอยู่ในหุบผาแห่งนี้ พวกเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่ออะไร และทำไมมันถึงได้ถูกทิ้งร้างไปอย่างกะทันหัน บางคนเชื่อว่ามันคือศูนย์กลางการค้าที่ยิ่งใหญ่ในอดีต แต่บางทีมันอาจจะเป็นที่ซ่อนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ในตำนานอย่างหีบพันธสัญญา หรือจอกศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่งมีสิ่งมีชีวิตลึกลับอาศัยอยู่ในถ้ำที่ยังไม่ถูกสำรวจ เตรียมใจให้พร้อมเพราะวันนี้ เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมๆกัน ดำดิ่งสู่ห้วงประวัติศาสตร์ ปลุกตำนานและตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังสิ่งมหัศจรรย์ชิ้นนี้
เรื่องราวของเพตราเริ่มต้นขึ้นเมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว ในดินแดนที่รู้จักกันในชื่ออาณาจักรนาบาเทยัน หรือนาบาเทยัน Kingdom ชาวนาบาเทยันเป็นชนเผ่าเร่ร่อนชาวอาหรับที่มีความเชี่ยวชาญด้านการค้า และการควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญสำคัญในภูมิภาคนี้ พวกเขาไม่ได้สร้างเมืองด้วยอิฐและปูน แต่พวกเขาได้แกะสลักเมืองทั้งเมืองลงไปในหน้าผาหินทราย สีชมพู แดง ลองจินตนาการถึงความสามารถทางวิศวกรรมและศิลปะของคนในยุคนั้นนะครับ พวกเขาควบคุมการไหลของน้ำได้อย่างอัจฉริยะ สร้างระบบชลประทานที่ซับซ้อนเพื่อรวบรวมและกักเก็บน้ำในทะเลทรายที่แห้งแล้ง หัวใจของเมืองเพตราคือ เอลคาสเน หรือวิหารเทพีแห่งโชค ซึ่งเป็นอาคารที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงลงบนหน้าผาหินทรายสูงตระหง่าน ด้วยความงามหันน่าทึ่ง และประติมากรรมที่ซับซ้อน นี่คือจุดที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องมนต์สะกดเมื่อได้เห็น
ในอดีต เมืองเพตราไม่ได้เป็นแค่เมืองที่สวยงาม แต่ยังเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มันตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมโยงตะวันออกกับตะวันตก เป็นเส้นทางค้าขายเครื่องเทศ ผ้าไหม น้ำหอม และทองคำ ชาวนาบาเทียนได้สร้างความมั่งคั่งอย่างมหาศาลจากการค้าขายเหล่านี้ พวกเขาเป็นนักเจรจาต่อรองที่เก่งกาจ และเป็นผู้ที่สามารถเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของทะเลทรายได้ แต่แล้วในช่วงคริสตศตวรรษที่ สี่ เมืองเพตราก็เริ่มเสื่อมถอยลงอย่างลึกลับ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้เมืองที่เคยรุ่งเรืองนี้ถูกทิ้งร้าง
แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เพตราตั้งอยู่ในเขตที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง และมีการบันทึกถึงแผ่นดินไหวรุนแรงหลายครั้งที่สร้างความเสียหายแก่เมือง การเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้า เมื่อจักรวรรดิโรมันเข้ามามีอำนาจ เส้นทางการค้าทางทะเลเริ่มมีความสำคัญมากขึ้น ทำให้บทบาทของเส้นทางการค้าทางบกของเพตราลดลง การรุกรานและภัยคุกคามจากอาณาจักรข้างเคียง แม้จะมีความแข็งแกร่ง แต่เพตราก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากอาณาจักรต่างๆ ที่เข้ามาแย่งชิงอำนาจ แต่คำถามสำคัญคือ ชาวนาบาเทียนหายไปไหน พวกเขาทิ้งเมืองที่สร้างมากับมือไปได้อย่างไร มันเป็นความจำเป็นหรือเป็นความลับที่ซ่อนเร้น หลังจากนั้นเพตราก็ถูกหลงลืมไปจากโลกภายนอก กลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานในหมู่ชนเผ่าท้องถิ่น และถูกซ่อนเร้นจากสายตาผู้คนมานานนับพันปี จนกระทั่งการค้นพบครั้งสำคัญกำลังจะมาถึง คุณคิดว่าเหตุผลหลักที่ทำให้เพตราถูกทิ้งร้างคืออะไรครับ เป็นภัยธรรมชาติ สงคราม หรือมีเหตุผลอื่นที่ยังไม่มีใครรู้ ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณมาเลยนะครับ
ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เมืองเพตราเป็นเพียงตำนานในโลกตะวันตก ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอยู่จริง จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ชายหนุ่มชาวสวิตเซอร์แลนด์นามว่าโยฮัน ลุดวิก บวคฮาร์ดนักสำรวจผู้กล้าหาญได้ออกเดินทางไปยังตะวันออกกลาง โดยมีเป้าหมายคือการค้นหาเมืองที่สาบสูญที่เคยได้ยินมา บวคฮาร์ดแต่งกายเป็นชาวอาหรับ และแฝงตัวเป็นนักแสวงบุญ เขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองโบราณที่ซ่อนอยู่ในหุบผา และด้วยความฉลาดและความกล้าหาญ เขาได้โน้มน้าวให้ไกด์ท้องถิ่น พาเขาเข้าไปในซิก ซึ่งเป็นทางเข้าแคบๆ ที่เป็นช่องหินชันสูง หลังจากเดินลึกเข้าไปในช่องหินแคบระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าของบวกฮาร์ดคือ เอลคาสเน่ วิหารที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเขา บวกฮาร์ดเป็นชาวยุโรปคนแรกในรอบหลายร้อยปี ที่ได้เห็นเมืองเพตราด้วยตาตัวเอง เขารีบจดบันทึกและวาดภาพสิ่งที่เขาเห็น และเมื่อเขากลับมายังยุโรป เรื่องราวการค้นพบของเขาก็สร้างความตื่นตระหนึงไปทั่วโลก
ความลึกลับของเพตราได้จุดประกายจินตนาการของผู้คน และนำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดอันน่าตื่นเต้น ทฤษฎีที่ หนึ่ง ที่ซ่อนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน หีบพันธสัญญา Ark of the Covenant ตำนานเล่าว่า หีบพันธสัญญาซึ่งเป็นหีบศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บรักษาแผ่นศิลาจารึกบัญญัติ สิบ ประการ อาจถูกซ่อนไว้ในสถานที่ลับๆ หลังจากวิหารในกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลาย บางทฤษฎีเชื่อว่าเพตราอาจเป็นที่ซ่อนของมัน เนื่องจากเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในเส้นทางโบราณ และมีโครงสร้างที่ซับซ้อนและไม่ถูกค้นพบทั้งหมด จอกศักดิ์สิทธิ์ Holy Grail อีกตำนานที่เชื่อมโยงกับเพตราคือ จอกศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นจอกที่พระเยซูทรงใช้ในพิธีอาหารค่ำมื้อสุดท้าย มีการอ้างถึงเพตราในภาพยนตร์เรื่อง Indiana Jones and the Last Crusade ที่ใช้เอลคาสเนะเป็นทางเข้าสู่สถานที่ที่จอกศักดิ์สิทธิ์ถูกซ่อนไว้ คุณคิดว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มีอยู่จริง และถูกซ่อนอยู่ในเพตราหรือไม่ และถ้ามันมีอยู่จริง คุณอยากจะค้นพบอะไรมากที่สุดครับ ลองจินตนาการและบอกผมมาเลยครับ ทฤษฎีที่ สอง สิ่งมีชีวิตลึกลับในถ้ำที่ยังไม่ถูกสำรวจ เมืองเพตรามีถ้ำและสุสานที่แกะสลักมากมายนับไม่ถ้วน และนักโบราณคดียังสำรวจไม่พบทั้งหมด บางทฤษฎีเชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตลึกลับ หรือสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่ยังไม่ถูกค้นพบ หรือในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อนที่เชื่อมโยงกันอยู่ ตำนานท้องถิ่นบางอย่างก็เล่าถึงผู้พิทักษ์เพตรา หรือสิ่งมีชีวิตที่ถูกซ่อนไว้ในส่วนลึกของภูเขา เพื่อปกป้องสมบัติหรือความลับโบราณ
ในปัจจุบัน เมืองเพตราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก และเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักผจญภัยนับล้านคนจากทั่วโลกในแต่ละปี การเดินทางไปยังเพตราเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ คุณต้องเดินผ่านช่องเขาซิกที่แคบและสูงชัน ซึ่งสร้างความรู้สึกตื่นเต้นและลุ้นระทึกก่อนที่จะได้เห็นเอลคาสเน่ปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างน่าตื่นตะลึง รัฐบาลจอร์แดนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์เพตราอย่างมาก เพื่อให้สถานที่แห่งนี้ยังคงอยู่คู่โลกไปอีกนานแสนนาน มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว และควบคุมการเข้าชมอย่างเข้มงวด นอกจากความสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีแล้ว เพตรายังเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถของมนุษย์ในการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ
เมืองเพตราไม่ได้เป็นเพียงแค่ซากปรักหักพังของเมืองโบราณ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอัจฉริยะ ความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อของชาวนาบาเทียน มันคือบทพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด ความยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลายืนหยัดอยู่ท่ามกลางทะเลทราย ท้าทายกาลเวลา แรงบันดาลใจไม่รู้จบ กระตุ้นให้เราตั้งคำถาม ค้นหา และเรียนรู้ มรดกทางอารยธรรม เชื่อมโยงเรากับอดีตอันรุ่งโรจน์และภูมิปัญญาโบราณ ความลี้ลับที่ยังคงอยู่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนจากทั่วโลกยังคงหลงไหล เรื่องราวของเพตราให้เราถ่อมตนต่อความยิ่งใหญ่ของอดีต และเปิดใจยอมรับความเป็นไปได้ที่ไม่รู้จบ คุณจะนำบทเรียนจากเรื่องราวของเพตราไปปรับใช้ในชีวิตของคุณอย่างไรบ้างครับ อาจจะเป็นเรื่องของความสามารถในการเอาตัวรอด ความสามารถในการสร้างสรรค์ หรือการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกทึ่ง และอยากออกไปสัมผัสเพตราด้วยตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมได้ว่าส่วนไหนของเรื่องราวที่คุณประทับใจมากที่สุด และถ้าคุณอยากให้ผมพาไปสำรวจสถานที่ลี้ลับอื่น ๆ ทั่วโลกอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง LOG-Q ของเราไว้ แล้วเราจะออกเดินทางไปพร้อม ๆ กันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางในปริศนาอันยิ่งใหญ่นี้ สวัสดีครับ